สวัสดีครับ ผมจาก SC Forlife นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวของ Shadowverse World Beyond อีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้จะพามาดู deck นะครับ ที่เป็นตัวของ Swordcraft นั่นเอง แต่เป็น Swordcraft เวอร์ชัน Aggro นะครับ Aggro แบบ Aggro เลยนะ โอเคครับ นี่ก็คือหน้าตาของ deck Sword Aggro ครั้งนี้นะครับผม ตัว deck นี้ผมไม่ได้เป็นคนคิด list ขึ้นมาเองนะครับผม เป็น list ที่ได้มาจากตัวของ Spicy Channel นั่นเองนะครับผม ก็พี่แกนะฮะ เอาตัวของ Kagemitsu นะครับ ตัวที่ผมรีวิวว่าเป็นสุดยอดการ์ดที่แย่ที่สุดนะครับ ประจำบล็อก Legend Rise นั่นเอง เพราะว่าเป็น Legendary นะครับ ที่ไม่ได้เก่งนะครับ แต่มันน่ารำคาญเฉยๆนั่นเอง Legend มันควรจะทรงพลังใช่ไหม ไม่ใช่แค่ควรจะน่ารำคาญนะฮะ โอเคนะครับผมก็ไปติดตามสไตล์การเล่นได้ที่ช่องของแกนั่นเองนะครับผม ส่วนนี้คือการ์ดต่อการ์ดนะครับผมว่าใส่อะไรบ้างนั่นเองนะ โอเค เราเริ่มกันที่ตัวของ Quick Blader นั่นเองนะครับ Quick Blader เนี่ยก็จะเป็น cost หนึ่งตีหนึ่งหนึ่งมี Storm นั่นเอง ก็ลงมาก็แยบหน้ากันไปฟรีๆนั่นเองนะครับผม แล้วตัว cost ของมันน้อยเนี่ย ก็จะนะครับเล่นคู่กับไซโคเนียได้เลยนะครับผม รวมเป็น cost ห้าใน turn Evo แรกนั่นเองนะครับผม ก็จะพอดีเลย Quick Blader ก็จะตี สองสอง นั่นเองนะครับผม โอเคอ่าลงมาข้างล่างนะครับ มีเป็นตัวของฟิด l ฟิด l เนี่ยก็ใส่กัน สอง ใบนะครับ เพราะว่า deck นี้ไม่ใช่ midrange นะครับ ไม่ได้เล่นตามสถานการณ์ฝ่ายตรงข้าม พยายามจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมาเป็นของเราเองให้ฝ่ายตรงข้ามตามนั่นเองนะครับผม Cross Woman นะครับ ก็ลงมามี Last Word Summon Knight หนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ไม่มีไรให้ keep บนบอร์ดมี unit ตลอดเวลานะครับผมลูมินัสแฟนๆ ลงมาได้ Knight นะครับ แล้วก็ officer ทุกคนนะครับ ลงมาก็จะมี Rush นั่นเอง ก็จะมีตัวของ Knight จากตัว Cross Woman แล้วก็ Knight จากตัวของลูมินัสเอง แล้วก็ Knight จากไซโคเนียนะครับ ที่จะสามารถ rush ได้นั่นเองใน deck นี้นะ ที่เหลือไม่ค่อยมีนะครับผมไม่ค่อยมีตัว officer มาละนะ ก็จะมีตัวของซามูไรด้วยซามูไรเนี่ยเป็นแฟร์ๆนะครับ ลงมา ถ้าหากว่ามีเบเอ่อถ้าหากว่า Super Evo สามารถใช้งานได้ใน turn นี้เนี่ย ก็จะมีเบนด้วย แล้วตัวมันมี rush อยู่แล้วนะครับ ก็ไว้ลงเคลียร์ต้นเกมนั่นเอง เอาไว้ keep follower ของเราไว้บนบอร์ดนั่นเองนะครับผม เอ่อลงมาต่อมาเป็น Hound นะฮะ Hound of War เนี่ย ก็ปกติไม่ลงคอสามนะครับ บางทีก็ลงแล้วแต่นะ แต่ส่วนใหญ่จะลงตอน turn cost หกครับผม cost หก enchant นะครับ ลงมาจะได้สาม Hound นั่นเอง แล้วก็ทั้งสาม Hound มี rush นั่นเองนะครับผม ก็เป็น follower ที่เลือดเยอะ อ่ะขออภัยด้วย ตีแรงเลือดน้อยนะครับผม แต่ว่ามี rush นะครับ ก็เคลียร์บอร์ดต้นเกมได้ดีเวลส์นะครับ ลงมาจิ้มหนึ่ง follower ยิงห้า damage ถ้าเอ่อ enchant หกนะครับ ลงมามี ambush แล้วก็บวกสอง สองด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เอาไว้เล่นต้นเกมนั่นแหละนะ ไม่ค่อยลงมาเพื่อ ambush หรอกครับนะ ก็เอ่อลงมา ambush มันช้าไปหน่อยนะครับ ต่อมาพระเอกของเรานะครับ Kagemitsu นั่นเองนะครับ ก็จะมี เลือด สอง ตี สอง นั่นเอง แล้วก็ last word นะครับ เมื่อมันตายจะได้ crest Kagemitsu นั่นเอง ก็คืออีก สอง turn นะครับ จะ summon ตัวเองกลับมา แล้วถ้าหาก Super Evo ใส่ Kagemitsu เนี่ย ตัวของ Kagemitsu จะได้ Storm นั่นเอง ก็คือตีโดยตรงได้นั่นเองนะครับผม ก็ game plan นะครับ ต้นเกมก็ลง Kagemitsu ไว้นะ ให้เป็นตัวที่อยู่บนบอร์ดน่ารำคาญ ปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่ได้ โอเค พอเขาฆ่าอีก สอง turn กลับมา กลับมาใน turn ที่มี Super Evo ก็ Super Evo ตีโดยตรงได้ ห้า damage นั่นเองนะครับผม deck นี้เนี่ยจะมุ่งเน้นให้ เลือดของ leader ฝ่ายตรงข้ามต่ำและน่ากลัวที่สุดนะครับนะคู่เอาไว้ Divine Thunder เพราะว่าเราไม่มีตัวของการ์ดเคลียร์ cost สูงๆใน deck เลยนะครับผมยากมากนะครับ มีแค่ไม่กี่ใบเท่านั้นนะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะครับผม เพราะว่าเราไม่เล่นตัว late game เท่าไหร่แล้วนะครับ การที่ปล่อยไปถึง late game เนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็จะเริ่มตั้งวอร์ดขึ้นมาใน turn ที่มัน lethal ใช่ไหมเราก็จะมี Divine Thunder เนี่ยแก้สถานการณ์นะครับไซโคเนียนะครับ เล่นตอนที่เรามี follower อยู่นะครับจะดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีนะครับ evo แล้วก็จะได้สอง Knight ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทั้งสอง Knight เนี่ยจะเป็น สอง สอง ซะด้วยนะนะครับผม แล้วก็พวก turn ที่แบบว่าก่อนหน้านี้มี follower เหลืออยู่อย่างเช่นเป็นตัว Luminous หรือว่าเป็นตัว Quick Blader เนี่ย ตัวของพวกเขาก็จะบวกหนึ่งหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็น turn setup ที่ดีเลยนะ เป็นเป้าหมายในการ evo แรก ๆ ของ deck นี้เลยนะครับผม ก็จะใช้ในการกดดันฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผม อ่ะลงมาข้างล่างนะครับ เป็นพระเอกอีก deck ของ deck อีกใบหนึ่งก็คือตัวอัลเบิร์ตนั่นเองอัลเบิร์ตเนี่ยก็จะลงมามี Storm นะครับ แล้วก็ตัวของมันถ้า Enchant เก้าเนี่ยจะทำ damage สามใส่ Enemy Follower ทุกตัวเลย แล้วก็ตัวนี้จะตีได้ สอง รอบนั่นเองนะครับผมก็เป็นท่าปิดใหญ่นั่นเอง เอ่อตัวของอัลเบิร์ตใน deck นี้เนี่ยก็อย่ากักเอาไว้ turn cost เก้ามากนะครับ เพราะว่าเรามีวิธีการปิดหลายแบบมากนะครับอัลเบิร์ตเนี่ยอาจจะลงมาแล้วแทงไปก่อนเลยสัก สาม หรือ ห้า damage ก็ได้นะครับผมก็ evo ใส่มันสักนิดนึงทำ damage เพิ่มนะครับ ต่อมาเป็นตัวของจีโน่จีโน่มี rush นะครับผมแล้วก็ตีได้ สอง รอบต่อ turn Strike ได้ barrier แล้วก็ summon Knight เพิ่มนั่นเองนะครับผมตัวจีโน่ก็จะเป็นตัวตี เจ็ด หก ที่แรงมากแล้วก็ rush ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถเคลียร์ตัวของ Legendary ฝ่ายตรงข้ามได้โดยง่ายเลยนะครับ เพียงแค่ขอ เจ็ด นั่นเอง แล้วก็สามารถเป็นตัวขู่บนบอร์ดนะครับ ถ้าเอาจีโน่ออกไปได้แพ้นั่นเองนะครับผม Ravening Tentacle เนี่ยก็จะทำ damage ห้า ใส่ Enemy Follower หรือ Leader ห้า damage นั่นเอง เพื่อฟื้นเลือดตัวเอง ห้า หน่วยนะครับผม ก็เป็นการที่ดีนะครับ เพราะว่าใน deck นี้เนี่ยเราจะทำการ damage ใส่ Leader เนี่ย ได้เร็วมากๆ และตั้งใจทำให้เร็วมากๆนะครับ ใน turn อย่างเช่นตัวของ Kagemitsu เนี่ยที่โผล่กลับมาเนี่ย และมี Super Evo ใช่ไหม เราสามารถ Super Evo ให้ Kagemitsu เนี่ยตีโดยตรงได้ ห้า damage นะครับ แล้วก็ใช้ Tentacle เนี่ยอีก ห้า damage รวมเป็นแล้ว สิบ damage ใน turn เดียวนะ ก็ถือว่า lethal กันเร็วมากขึ้นนะครับ เป้าหมายใน deck นี้เนี่ยเราจะไม่ได้หวังพึ่ง turn cost เก้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้หวังพึ่งอัลเบิร์ตอย่างเดียวแล้ว เรามีหลายท่าเลย แล้วก็จะมีตัวของเซนทอร์ด้วย เซนทอร์เนี่ยมี Storm นะครับ Super Evo แล้วตี สิบ damage โดยตรงเลยนั่นเองนะครับผม ลองคิดดูว่า Kagemitsu เนี่ยโผล่หน้ามาปุ๊บ Super Evo ตัวเองตี ห้า เซนทอร์ตี เจ็ด นะครับ เป็น สิบสอง damage ใน turn cost แปดนั่นเอง ก็ถือว่าโผล่ออกมา lethal ก่อนถึงเวลาที่อันควรนั่นเองนะครับผม เพราะว่า Swordcraft เนี่ยก็จะเป็นที่รู้กันว่า turn cost เก้า แล้วถ้าหาก leader เราเลือด สิบสอง เนี่ยอันตรายมากๆนั่นเองนะครับผม ก็เป็นการสลับตัวของ turn lethal เนี่ยให้มันขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์เกมนั่นเองนะครับผม เจอกับ Runecraft นะครับ ที่ rank Diamond นะ ตอนนี้อยู่ เอ่อ group Diamond ตอนนี้อยู่ เอ สาม
With rain comes death. Medium rare or well done.
มือนี้โอเคอยู่นะ มือ มือนี้โอเคแหละนะ
Boy, you're slow.
ข้อเสียเดียวคือไซโคเนียมันมาในที่เราเล่น อีโวทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดจะเหลืออยู่เนี่ยค่อนข้างยาก
Boy, you're slow. To the shores of victory.
เล่นแบบคาดหวังว่าบอร์ดจะเหลืออยู่ยากอยู่นะ เพราะว่าเขาน่าจะอดทนเพื่อจะรอตัวของแอนเกรียตัวแรก แล้วผมก็ต้องกัก ไม่ ไม่มีแอนเกรีย โอเค
Special assignment today.
ดีนี่ ถ้าอย่างนี้ผมแรกนี่ ผมกักชีวิตให้ตัวของไซโคเนียลง เพราะว่าเธอแรกไม่มีแอนเกรียแน่นอน เพราะว่าเขาใช้ พี พี ไปแล้ว
Honor has.
เหตุแรก
Boy, you're slow.
Don't forget to review.
ทำยังไงก็ได้ให้ผมมีสักสอง follower รอด turn หน้า
Special assignment today.
หืมผมลงฮาว ลงฮาว
Don't forget to review.
โอเค ถ้าหากว่าเขาไม่มีมิลาน่าใบที่สามเนี่ย เขาไม่น่าจะเคลียร์ได้สองตัวพร้อมกันนะ สำหรับซอสคราฟคอสสี่เนี่ย เพราะว่า turn นี้ไม่มีแอนเกรีย ได้โมนิก ลงแพงด้วย หนึ่งตัวก็ยังดี โอเค โอ้
Hurry up!
The Lord Commander dons her mask.
อู้ top deck สุดยอด
Reason.
ทีแรกครับ สองสองจ้า
Boy, you're slow.
ห้า unit บนบอร์ด มือสี่ใบ Runecraft cost ห้า ถ้าแอนเกลียเคลียร์ได้สามตัว ยิงสามวอตตีหกหกตีแรก แล้วเราก็จะมีฟิดาลคอยรอ โอ้ โอเค ระเบิดบอร์ด
The spark of knowledge.
Not all is lost.
ได้ได้ อืม อันนี้น่าสนใจ
Good little dove should be in bed by now.
เพราะว่าการ์ดเคลียร์หมู่ไปแล้ว การ์ด target เดียวก็ชี้ ambush ไม่ได้ แอร์หนึ่งเกลียร์
Ready, playa?
อันนี้ ไม่เคลียร์
Right behind you, man.
อันนี้ไม่เคลียร์เวล แต่อันนั้นน่ากลัว โอเค ยอมรับว่าน่ากลัวอยู่ แต่เราได้จีเรามีจีโน่
Hour of reckoning, Pops!
จีโน่ตีแบบไหนดี
That all you
ตีแบบนี้แน่นอน
Shores of victory!
ตีอันนี้แน่นอน
To the shores of victory!
เหตุแรกด้วยไหมหนา เธอหน้าเรามีเจ็ด damage บนบอร์ด เราแค่ keep
Dance.
เธอหน้าเรา cost เจ็ด เราแค่
Victory! Stop right there!
ทำให้เลือดต่ำไว้ก่อน
I'll miss you.
No! Caught us off guard.
เรามีเซนจูเรียน เซนทอร์เซนจูเรียน
To the edge of what's known.
คู่องค์
Get lost. Crawl like the vermin you are.
คู่องค์น่ากลัว
I was overconfident.
อือฮึ จีโน่ตาย ทีแรกยังไงเนี่ย เพราะว่าหมดนี่ โอเคเลือดเหลือหนึ่ง
Not all is lost.
ไหนเหลือ ไม่เหลือ
My first rejection.
ไหนไม่เหลือ โอ เค
Not all is lost.
มีฮาว เรามีฟีดอล มีฮาว ลงได้สองอย่างพร้อมกัน โอเค
The young Paragon dons his mask.
โวธรรมดา
Pluie de paix.
มือสามซอสครับ
My star is the leave it all to me.
โอเค top deck ได้ ได้อะไรดี ได้ Tentacle ก็ชนะนะ เลือดเหลือห้า top deck Tentacle ก็ชนะ ไม่มีวอร์ดก็ชนะ เพราะมีเซนทอร์ มือสี่ใบ ฮาวเหลือสักตัวหนึ่งก็ชนะ ตอมบาร์นั่นหนึ่งฮาวเหลืออีกสามใบ
By the pen
ว้าว
and the sword.
ต้องอีโวเลย แต่คอร์สเหลือสาม ไดเมนชั่นเลย
On to the next round!
โอเค ฟอร์ไซด์ ผู้องค์ ผู้องค์ยังลงได้อยู่คอเจ็ด เป็นไปได้ ฮิวตัวเองอัน
The spark of knowledge.
นี้ไม่ช่วยเพราะเราเซนทอร์เราตีสิบ ตอมบาร์ เพราะเหลือสาม ไม่มีวอร์ดนะฮิวตัวเอง
The spark of knowledge.
อันนี้ช่วยเพราะเหลือสิบสาม อืมนั่นเอาบาร์ โอ้แต่เธอหน้าเขาตีสิบเก้านะ หกหกสิบสอง สิบสองบวกสามสิบห้า ไม่พอ ผมจะตาย <laughs> ผมจะตายเพราะรูนเบด <laughs> ตายเพราะรูนเบดแทนเหรอ แย่มาก
Heaven's wrath will fall heavy on your head.
Repent.
ผม damage ไม่พอทั้งสองคน <laughs> ไม่พออยู่ดีอ่ะโอเคพ่ายแพ้พ่ายแพ้ ฮิวสองรอบพระเจ้าช่วยลาก่อน
You're done for. The pen rivals the sword. I will not falter.
พระเจ้าช่วย ฟอเรสครับ ที่จริงในบรรดา deck ทั้งหมดผมไม่ชอบเจอ Forest Craft ที่สุดแล้วนะ
With rain comes death.
I long for sights unseen.
ผมรู้สึกว่า Forest Craft ค่อนข้างจะมี pattern ในการ trade ที่แบบ
Boy, you're slow.
ที่คุ้มค่า แล้วใน mid game อ่ะมันไม่ถึง late game อ่ะเราตายแล้วอ่ะ แต่ก็แลกด้วยการ์ดบนมือ Forest Craft ต้องสวยๆนะ ต้องขึ้น combo ไหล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 
Today's happy little surprise. Help is here!
Stop right there!
Boy, you're slow.
Stop right there!
Water under the bridge. Hey, let's play.
เทอร์นนี้เรา อีโวที่หลังนะครับ เราจะ
Taste steel!
คาดหวังว่าเราจะมี
To the
follower เหลือบนบอร์ดเนี่ย
victory!
ยากมาก จะเหลือ follower บนบอร์ดเนี่ยใน turn evo ครั้งแรกเนี่ยยากมาก
Dogwood staff,
เราได้ตีฟรีนี่
awaken!
แต่ว่าบอร์ดผมน่าจะโดนเคลียร์ turn หน้า ลงอะไร ลงไปยืน standby เฉยไม่น่าคุ้ม
Stop right there!
Turn cost ห้ามีอัลบาตีเรตรง แล้ว turn cost หกมีเวลส์ยืนรอ พร้อม ambush อืม ก็ได้นะ
The Lord Commander dons her mask.
ด้วยสไตล์ deck aggro เราต้องทำอะไรสักอย่างกับพีพีเสมอครับ เราไม่ใช่ mid range แล้วนะ
Hey, let's play.
combo ที่หนึ่ง combo ที่สองเม combo ที่สามโอ้
I see.
อีโวเลยเหรอ
I'm so sparkly.
เอ๋มือไม่ดีอะปัง
I demand a rematch!
ทีแรกหนึ่ง ยก
I demand a rematch!
I was foolish, wasn't I?
ฮะ มือแย่เบอร์นั้นเลยเหรอ โอเค
You reap what you sow. With rain comes death.
I long for sights unseen.
เราเอ่อเล่นทีหลังนะครับ turn ไซโคเนียนี่สำคัญมาก เราต้องการจำนวน follower บนบอร์ดเยอะๆอย่างน้อยสักสองตัวก็จะดี
What's today's happy little surprise?
ถ้าเกมไม่เสร็จ
There is nothing I can't cut.
Dogwood staff, awaken! Help is here!
To the stop right there!
Face me!
Water under the bridge.
Let's play a game. Let's play a game. Same time tomorrow?
I die a warrior's death.
Let's play a game. Let's play a game. Same time tomorrow? I demand a rematch!
ทำใจ น่ะ ถ้าอย่างนี้
The Lord Commander dons her mask. Repent. Reason.
To the shores of victory!
The world has to spin on its own axis.
ว้าว
I see. Fellowship.
Not all is lost. Not all is lost.
There is nothing I can't cut. Coronos!
I failed you.
อือฮึ
You're in the splash zone, pal.
What's today's happy little surprise?
เม
Let's play a game.
โน
Same time tomorrow? Let's play a game.
โอเทเลยงี้เราได้ฮาวบนบอร์ดนะ
Die a warrior's death.
เราได้ turn ฟรีลงฮาวเล่นๆ
Water under the bridge.
Fun's not over yet.
turn นี้เอ่อ turn หน้า Kagemitsu ลงมา Storm ตีเดตรงได้ damage ห้าพร้อมกับเซนจูเรียนตีเดตรงได้ damage เจ็ด สิบสอง สิบสองเลือดจะเหลือหกเหลือหกก็ยังไม่ถึงเส้นตายเนาะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นอย่างอื่นแทน เราน่าจะลงตอดด้วยอัลเบิร์ตบวกกับตัวของ
Let Lily's magic guide you.
ซามูไร
Don't look away.
Where there's light, there's joy.
หรือเรากักอัลเบิร์ตอัลเบิร์ตไปก็ดีนะ
God would stand.
เส้นตายที่สิบสองก็ยังอยู่นะ ครับ
Be cleansed.
เด็กนี้กลับมาแล้ว
Nothing I can't cut.
โอ้มีอัลเบิร์ตสองคนก็น่าขู่ให้ตายอยู่นะ
Honor has. I should have practiced more.
Dance.
My sword rusts.
ลุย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 
Face me.
Rage Tempest, roar thunder! Keep up!
ลุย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 เลือดสิบเลือดสิบ turn หน้าเซนจูเลียนก็ตายอ่า
Let the light anoint my blade!
โอ้ฮิวสิบสอง
Fly forth into an endless sky!
ไม่เป็นไรอัลเบิร์ตก็ยังตายขอแค่ไม่มีวอร์ดซึ่ง Forest Craft ไม่ค่อยมีวอร์ดนะครับ
How does one adult?
อย่าใช้การ์ดฮิวพออะไรก็ได้อย่าใช้การ์ดฮิวพอนะให้มันจบที่ตรงนี้
The world is full of splendor.
โอเค
Even fate shall fall to this blade!
เข้าใจได้
Is this the end?
I die a warrior's death.
อย่าฮิวพอ
Be cleansed! Be cleansed!
โอเค เยี่ยม Let's go
Heaven's wrath will fall heavy on your head. I was foolish, wasn't I?
I need an adult.
You reap what you sow.
โอเค นั่นก็คือตัวของ Swordcraft Kagemitsu นั่นเองนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับทุกคน